เฮ้ย
ตอนที่ดูฮายาเตะทุกครั้งน่ะเปิดไฟให้สว่างแล้วก็นั่งให้ห่างๆทีวีนะครับ
รู้ไหม
ถ้าทางจะร้อนนั่นเนี่ย ฮะคุณหนูอรุณสวัสดิ์ครับ
ฉันไปโรงเรียนก่อนนะ
ครับงั้นผมไปด้วยนะครับ จะเอ๋ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยคุณหนู ที่วันนี้คุณหนูตื่นด้วยตัวเองตั้งแต่เช้าตรู่แบบเนี้ยแถมพูดว่าจะไปโรงเรียนเองด้วยอ่ะจะว่าไปเนี่ยวันปิดเทอมฤดูร้อนวันแรกนี่ครับ
ว่าไปนั่น
เอ๋
<laughs> ตกใจใช่ไหมล่ะเมื่อกี้นี่น่ะมุกเด็ดของฉันเลยนะ
มุกเหรอครับ อะไรกันนะแบบนี้เองเหรอครับ
พอคิดว่าปิดเทอมหน้าร้อนแล้วใครจะอยากงุดอยู่บนเตียงล่ะ
อ๋อ
<laughs> ดีละจะเล่นเกมออนไลน์ทุกวันดูการ์ตูนทุกวันวาดการ์ตูนทุกวันจะเล่นให้หนำใจไปเลย
แต่วันที่มีเรียนก็เหมือนจะใช้ชีวิตแบบนี้นี่ครับแต่ว่า ท่าทางแบบเนี้ยคงดีใจน่าดูเลยสินะครับ
<laughs> จากวันนี้ไป เราจะได้อยู่กับฮายาเตะสองคนตลอดแล้วนี่
พ่อบ้านพวกเขาคือผู้รับใช้ พ่อบ้านพวกเขาคือผู้อุทิศตน พ่อบ้านพวกเขาคือผู้พิทักษ์ซึ่งดูแลการใช้ชีวิตของผู้เป็นนาย ถูกแล้วนี่คือสุดยอดเรื่องราวบูล้างผลาญของเด็กหนุ่มที่เอาชีวิตเข้าแลกเพื่อสาวน้อยผู้หนึ่งนั่นเอง
แต่ว่าแต่พอย้ายโรงเรียนปุ๊บก็ปิดเทอมปั๊บนอกจากทักทายเพื่อนๆกับบูธที่โรงฝึกเคนโดแล้วผมทำอย่างอื่นหรือเปล่านะ
ฮายาเตะพ่อบ้านประจันบาน
運命に負けてしゃがみ込むなんてつまんないよ、それじゃかっこ悪いよ。嘘から出た誠、後悔はきっと身から出た錆絶対なんてばなる大きな波紋に飲み込まれてく体まみに任せれば勘違いの夢的外れの期待強く思えばいつかつかめるさ。大地蹴り上げ走り出そう気ままに
ตอนก็ชอบหนังสืออยู่หรอกนะจงร่ำร้องสิตำหนักริ้วงู
ปิดเทอมหน้าร้อนนี่สุขจังเลย <laughs> เอ้ย นั่งซดเหล้าได้ทั้งวันทั้งวี่แล้วแถมยังทำแบบนี้ก็ยังได้นะเนี่ย วันหยุดที่ไม่ต้องทำอะไรนี่มันช่างแสนสุขจริง
คัตสึระจัง
ไปเล่นกัน
พวกหล่อนเป็นติ่งหูยุคโชวะเหรอ
คิดว่ายังไงก็คงไม่มีอะไรทำก็เลยมาชวนน่ะ
แย่หน่อยนะ แต่มาตอนฉันกำลังยุ่งซะแล้วล่ะ เว้ย
จับด้วงกันเถอะนะ
ไปทัวร์ป่ารอบภูเขาฟูจิซะหน่อยเป็นยังไง
เฮ้ยเดี๋ยวสิทำอะไรอ่ะปล่อยฉันนะเฮ้ย
อ๋อคุณมาเรียน่ะ มีท่าไม้ตายกับเขาหรือเปล่าครับ
อยู่ดีๆก็พูดเรื่องอะไรออกมานะคะ
เปล่าครับผมเคยพบกับพ่อบ้านชั้นยอดที่โรงเรียนฮาคุโอแล้วก็พวกเขาก็บอกว่าพ่อบ้านชั้นยอดจะต้องมีท่าไม้ตายสักท่าสองท่านะครับ
<laughs>
ผมก็เลยคิดว่าอยากได้ท่าไม้ตายไว้ใช้สักท่านะครับ
เข้าใจแล้วล่ะเรื่องเป็นแบบนี้เองเหรอคะแต่ทำไมถึงถามฉันล่ะคะ
ทำไมเนี่ยเหรอครับสังหรณ์ของผมบอกนะครับ ว่าคุณมาเรียน่ะต้องใช้หมัดลอบสังหารได้แน่ๆเลยครับ
ใช้ไม่เป็นแล้วค่ะ
แต่ว่าสังหรณ์ของผมน่ะ
รีบเอาสังหรณ์ที่พึ่งพาไม่ได้แบบนั้นไปโยนถังขยะไปเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
ถ้าเป็นมาเรียน่าจะใช้ได้ไม่ใช่เหรอ
นากิเธอก็อีกคนเหรอ
ฉันนึกว่าจะใช้ดัชนี5จุดปลิดวิญญาณได้ซะอีกอะเนอะ
ครับ
อย่า โถเอ้ยอย่ายัดเยียดวิชาบ้าๆแบบนั้นให้ฉันสิคะ อีกอย่างหนึ่งถ้าไม้ตายน่ะมันได้มาง่ายๆซะที่ไหนกันล่ะ
จะว่าไปผมก็ว่าแบบนั้นแหละครับแต่ว่าปิดเทอมหน้าร้อนทั้งทีเลยอยากจะฝึกให้สำเร็จนะครับถ้ามีหนังสือแนะนำเกี่ยวกับท่าไม้ตายมันก็คงจะดีหรอกเนาะ
หนังสือเหรอ
โอ้ สมเป็นคลังหนังสือของบ้านซันเซนอิงเยอะน่าดูเลยนะครับ
ตอนทำความสะอาดเนี่ยแทบแย่เลยล่ะค่ะ
แต่หนังสือนี่แหละดีเพราะอ่านหนังสือโดยมีหนังสือรอบตัวแบบเนี้ยก็รู้สึกว่าทรงภูมิขึ้นเยอะเลยล่ะ
แบบนี้นี่เองอะสมเป็นคุณหนูจริงๆเลยอ๋อ ตรงนี้เป็นชั้นส่วนตัวของคุณหนูสินะครับ
นายรู้ได้ยังไงอะ
ดูสิครับ มีแต่ตรงเนี้ยที่มีแต่การ์ตูนไงล่ะครับ
ไม่ใช่นะฉันก็อ่านหนังสืออย่างอื่นที่ไม่ใช่การ์ตูนเหมือนกันนะ
ครับผมรู้ดีครับบทสรุปเกมก็มีตั้งเยอะน่ะ
ฟังหน่อยซิ
อ่านแล้วก็รู้สึกทรงภูมิจริงๆนะครับเนี่ย
เลิกหยอกฉันสักที
ไม่มีแฮะ
ทำไมถึงจริงจังกับท่าไม้ตายขนาดนั้น ฉันละไม่เข้าใจเลยล่ะค่ะ
แต่ฉันว่าฉันเข้าใจนะ
เอ๊ะ
ต้องเป็นเพราะฮายาเตะอยากจะให้เราได้เห็นมาดเท่ๆของเขาแน่ๆเลยล่ะ
ด้วยท่าไม้ตายอันงดงามของผม ผมจะขอใช้มันเพื่อปกป้องคุณหนูเองครับ
โอ้ ยอดไปเลยฮายาเตะ
เป็นอะไรไปคะ
เปล่านี่ ดีละฮายาเตะงั้นฉันจะช่วยหานะ หนังสือที่น่าจะเป็นเคล็ดลับท่าไม้ตายเราจะมาช่วยกันหาดีกว่า
ขอบคุณมากเลยครับคุณหนู
<laughs> จริงๆเลยท่าไม้ตายอะไรกัน ทำยังกับหนังสือเรียนคาราเต้หรือว่าการ์ตูนด้วยตัวเองไปได้ หนังสือแบบนั้นมันจะไปหาเจอได้ยังไงกันล่ะ
ตำราไม้ตายง่ายเหลือเชื่อ ตำราเคล็ดวิชาตำรับซันเซนอิง
ไปไปมามาก็หาเจอซะงั้นน่ะ
ว้าว
ตำราไม้ตายง่ายเหลือเชื่อพร้อมภาพประกอบ
ไม่นึกเลยว่าจะเจอหนังสือที่ท่าทางใช้ได้แบบเนี้ย
ครับแต่ยังไงนะเคล็ดวิชาตำรับซันเซนอิงเนี่ย
อ๋อ จะว่าไปฮิเมกามิคุงเขาก็เคยใช้นะคะ
คุณเฮเมกามิเหรอครับคุณเฮเมกามิเนี่ยผมเคยได้ยินชื่อเขาบ่อยเหมือนกันนะครับ
โอ้ตายจริง ยังไม่เคยเล่าให้ฟังเหรอคะ เขาเป็นพ่อบ้านคนก่อนของนากิ ก่อนฮายาเตะคุงจะมานะคะ แต่ว่ามีอะไรหลายๆอย่างเขาก็เลยออกไป
เอ๊ะพ่อบ้านที่ชื่อคุณฮิเมกามิเนี่ยใช้ท่าไม้ตายได้ด้วยเหรอครับงั้นก็แปลว่าคุณคาสก็คงใช้ได้สินะครับ
หืม
เฮ้ย
<laughs> อยากรู้สินะท่าไม้ตายของฉันนะฮะ
เปล่าครับเปล่าไม่ต้องตอนนี้ก็ได้
ไปทำงานซะอย่าเอาแต่เล่น
อืมได้ครับ <laughs>
แต่ยังไงก็เถอะถ้าพ่อบ้านคนอื่นทำได้ฮายาเตะก็ต้องทำได้เหมือนกันนะ
คุณหนูครับ
เฮ้ย ฮายาเตะเรามาฝึกพิเศษด้วยหนังสือเล่มนี้เถอะ
เอ๋ ครับอาจารย์จะพยายามครับ
อย่าเรียกฉันว่าอาจารย์สิเรียกฉันว่าออกตกเหนือใต้ไร้พ่ายทั่วล่าซะ
เอ๋ ยาวไปหน่อยมั้งครับนะ
หนวกหูนะอ้าวตามฉันมา เอ้ยโอ้ย
หวา เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เขาฉันถลอกเลยอ่ะ
เป็นตำนานออกตกเหนือใต้ไร้พ่ายทั่วหน้าที่พึ่งพาไม่ได้เลย
เอ้ยข้างนอกนี่ร้อนจังเลย
คุณหนูครับไม่ต้องฝืนแล้วเข้าไปอยู่ในห้องเย็นๆก็ได้นะครับ
ไม่ละนี่เพื่อท่าไม้ตายของฮายาเตะใช่นะงั้นก็เริ่มแล้วนะ
ครับ รบกวนด้วยนะครับ
เก๋า
งั้นเริ่มจากพื้นฐานก่อนเลยแล้วกัน
ครับ
กรณีที่หนึ่งท่าไม้ตายที่เอาไว้ใช้ตอนโดนศัตรูย่างสด
หรอ
ไหนดูซิไอ
คือว่าไม่มีท่าไม้ตายที่ใช้โค่นศัตรูให้ได้ก่อนโดนย่างสดเหรอครับ
เหมือนจะไม่ระบุไว้เป็นพิเศษนะ
จะให้ใช้ท่าที่เอาชีวิตเข้าแลกตั้งแต่ต้นแบบนั้นก็
ก็นะจะลอง challenge ดูหน่อยไหมล่ะทามะ
เงะ
ก่อนอื่นผู้ใช้จะต้องมีร่างกายที่ทนทานต่อเปลวไฟเหมือนราชันของยุคสิ้นโลก
No
ไม่ละครับมาลัดขั้นตอนนะครับเนี่ย
แต่ว่าถ้าทำไม่ได้ก็มีเคสที่สองคือท่าที่ใช้ตอนโดนถีบตกหน้าผา
ก็ช่วยบอกวิธีดิ้นรนก่อนโดนถีบตกหน้าผาก่อนสิครับ
ถ้างั้นก็
เคล็ดวิชาที่ทำให้คุณสวีทกับเขาคนนั้นที่คุณรักยิ่งกว่าเดิม
อะไรหรอครับคุณหนู
ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไร เขียนท่าไม้ตายอะไรแบบนี้เนี่ยแต่ว่าท่านี้นะอยากจะจำให้ขึ้นใจจังเลย
ขึ้นใจแน่น้องเอ้ย
คุณหนูครับ
อะไรฮะ
เปล่าครับผมอยากจะลองอ่านผ่านๆตาสักรอบว่ามีท่าที่ใช้จริงได้หรือเปล่าขอยืมหนังสือนั่นหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้นะขอปฏิเสธหัวแดดตีนขาดเลย
เอ๋ทำไมอ่ะ
มันยังเร็วไปสำหรับให้จะเตะนะสิ
แล้วกัน
อยากรู้แฮะ
แต่ถึงยังไงดูไม่ได้ก็คือดูไม่ได้นั่นแหละ
คุณหนูครับทางนั้นมันอันตรายนะคุณหนูครับ
แล้ววิธีที่สวีทยิ่งกว่าเดิมล่ะ
ล่อนจ้อนไปเลยน้อง
จะบ้าเหรอลำดับผิดแล้วอย่าลำดับนะ
คุณหนูครับมองข้างหน้าข้างหน้า
ถ้าทำเรื่องน่าอายแบบนั้นได้แล้วก็
คุณหนูครับ
ฮายาเตะ นี่ฮายาเตะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าอ่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณหนู
เนี่ย ฉันไม่เป็นไร
ก็ยังชั่ว ดีแล้วล่ะครับที่ช่วยคุณหนูทันพอดีอ่ะ
อ๋อ จริงสิ ต่อให้ไม่ต้องพึ่งท่าไม้ตายเรากับฮายาเตะก็ ขอบคุณนะ โห ถึงหนังสือเล่มนี้จะพึ่งพาไม่ค่อยได้แต่เขียนท่าไม้ตายที่ใช้จิตไว้ซะละเอียดเลยนี่นะ
เอ๊ะจริงเหรอครับ
ถ้าเป็นแบบเนี้ยขอแค่พยายามสักอย่างก็ทำได้แล้ว
ครับ ดีละงั้นจะฝึกท่าไม้ตายตลอดช่วงปิดเทอมฤดูร้อนเลย ต้องพยายามเผื่อคุณฮินางิคุด้วยล่ะนะ
นั่นสินะเพื่อฮินางิคุด้วยเดี๋ยว นายบอกว่าเพื่อใครนะ
แบบว่าผมต้องให้คุณฮินางิคุคอยช่วยอยู่ตลอดเลยนะครับก็เลยคิดว่าถ้าได้ท่าไม้ตายก็จะเอาไปโชว์ให้ดูตามสัญญานะครับ
มีสัญญาเหรออ๋อเข้าใจแล้ว
ว้าตำราท่าไม้ตาย คุณหนูครับทำไมล่ะครับ
ฮายาเตะ ฮายาเตะอิตามะ
คุณมาเรียครับ
อุ๊ยตายแล้วเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ช่วยสอนท่าไม้ตายที่ทำให้คุณหนูหายงอนได้หรือเปล่าล่ะครับ
อ๋อ ต้องพยายามแสนสาหัสเลยล่ะค่ะ
เรื่องที่ฮายาเตะจะได้ท่าไม้ตายมาประดับบารมีเป็นเรื่องที่ยังแสนไกล
ถ้าอย่างไงก็ติดตามชมฮายาเตะให้ครบทุกตอนด้วยนะครับ
เจอกันนะฮายาเตะ
เป็นระตังไฟโตะ
เอ๊ะคุณหนูหนีออกจากบ้านเหรอครับ
ค่ะพวกคุณ SP สะกดรอยตามไปแล้วเลยไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่
แต่ก็น่าคิดนะครับ คุณหนูชอบทำอะไรปุบปับประจำเลยจนหาสาเหตุไม่ได้สักทุกที เป็นอะไรไปนะ
ไม่หรอกฉันฟันธงได้เลยว่าฮายาเตะคุงนั่นแหละค่ะตัวดี
เอาละในฐานะพ่อบ้านของคุณหนูผมจะไปหาทั้งต้นเหตุทั้งปลายทางต้องรีบตามไปแล้วครับ
ฮะ
ให้ตายสิอิตาฮายาเตะเนี่ยเพื่อฮินางิคุอะไรกันนะฮะจะบอกว่าฮินางิคุสำคัญกว่าฉันอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยถ้าหากฮายาเตะชอบฮินางิคุยิ่งกว่าฉันแล้วก็
ไม่นะอย่าทำอย่างนั้นมันไม่ดีนะฮายาเตะคุงเธอมีคนรักคนสำคัญอย่างนากิอยู่แล้วด้วยนะ
พูดอะไรแบบนั้นล่ะครับคุณฮินางิคุสตรีแห่งโชคชะตาของผมน่ะมีเพียงคุณคนเดียวล่ะครับ
ฮายาเตะคุง
คุณฮินางิคุ
หน่อยแน่อะไรเล่าฮายาเตะบ้าแต่บ้าฮินางิคุมีดีตรงไหนกันฮะฮินางิคุแค่น่ารักนิดหน่อยเองนี่นิสัยก็ดีแถมเรียนก็เก่งนักกีฬาก็เก่งเป็นคนที่เชื่อถือของเพื่อนๆฉันเองก็ประทับใจเหมือนกันนะ ฮะ ถ้าขนาดหน้าอกแล้วก็พอๆกันนั่นแหละ
ว่าไงนะ
เฮ้ย แล้วผลการเรียนน่ะฉันไม่ยอมแพ้หรอก
เฮ้ยปิดเทอมหน้าร้อนแล้วแท้ๆเลยแต่ทำไมไม่รู้สึกว่ามีความสุขเลยฮายาเตะคุงเป็นยังไงบ้างนะว่าแต่ว่า ทำไมฮายาเตะคุงถึงไปอยู่ในคฤหาสน์หรูแบบนั้นล่ะมีหนำซ้ำ เด็กผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันแน่นะอยากเจอแล้วอยากถามมีเรื่องอยากรู้อีกตั้งเยอะตั้งแยะเลยเฮ้ยโถยกลับบ้านรีบนอนดีกว่านะอ้าว
เฮ้ย อีกอย่างหนึ่งความผิดทั้งหมดอยู่ที่ฮายาเตะนั่นแหละ
นี่เธอ
อ๋อเธอมันแฮมสเตอร์ขี้ขโมยที่เจอกันตอนนั้นนี่นะ
เชอะ ว่าใครเป็นแฮมสเตอร์ขี้ขโมยนะ
งั้นแฮมสเตอร์ผู้บุกรุก แฮมสเตอร์สะเดาะกลอน
ยังไงก็ช่วยเอาคำว่าแฮมสเตอร์ออกหน่อยจะได้หรือเปล่าล่ะ
แต่ยังไงก็เป็นการพบพานแห่งโชคชะตาอีกครั้ง
ที่ตามมาทันก็ดีหรอกนะครับ แต่ทำไมคุณหนูกับคุณนิชิซาวะถึงอยู่ด้วยกันล่ะเนี่ย
แต่ก่อนอื่นน่ะการพรางตัวแบบนี้มันมีความหมายเหรอคะ
แหมผมก็คิดว่ามันน่าจะดีกว่าไม่มีนะครับ
ว่าแต่ว่าฮายาเตะคุงฉันอยากจะถามนานแล้วล่ะค่ะคุณนิชิซาวะคนนั้นน่ะเกี่ยวข้องกับเธอยังไงเหรอคะ
เอ๊ะและเรื่องนั้น
ฉันชอบฮายาเตะคุงค่ะ
เอ๊ะ ก็แค่เพื่อนนะครับ เพื่อนร่วมชั้นที่โรงเรียนเก่านะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ทั้งสองคนกำลังคุยอะไรกันก็ไม่รู้นะครับเนี่ย
ฉันว่าคงเป็นเรื่องฮายาเตะคุงนั่นแหละ
เอ๊ะ เธอเป็นเจ้าของคฤหาสน์นั่น แล้วเจ้าฮายาเตะคุงที่กำลังลำบากก่อนรับเข้าเป็นพ่อบ้านอยู่ใต้ชายคาเดียวกันอย่างนั้นหรอกเหรอ
เออ ก็ใช่นะสิไม่ไปหาหรือไง
น่าอิจฉา ไม่ใช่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 อย่างนั้นสิทำไมรู้สึกเหมือนพ่ายแพ้เลยพระเจ้าใจร้ายไม่แฟร์กับลูกเลย
ลาแล้วนะแฮมสเตอร์ อย่าเข้ามาใกล้คฤหาสน์ฉันอีกล่ะ
แต่ช้าแต่สิแม่คุณ
ฮะ
ถ้ายอมถอยไปทั้งๆแบบนี้ฉันก็ยังรู้สึกเหมือนกับเป็นผู้แพ้อยู่ดี และศักดิ์ศรีของฉันมันไม่ยอมหรอกนะมาดวลกันเลย มาสู้กับฉันแล้วก็เดิมพันด้วยฮายาเตะคุงสิ
งั้นก็ย่อมได้กำลังอยากหาที่ระบายอยู่พอดีเลย จะสวนให้กลิ้งไม่เป็นท่าเลยค่ะดู ที่นี่มันอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยเหรอ ก็คาราโอเกะบ็อกซ์อย่างที่เห็นยังไงเหรอไม่รู้จักหรือยังไงฮะ
โอ้เนี่ยเหรอที่เขาลือกัน เกิดมาเพิ่งเคยมาที่แปลกๆแบบนี้เนี่ยแหละ
หอ
ว่าแต่ว่านี่มันแคบกว่าห้องน้ำบ้านฉันอีกนะเนี่ย
หอ
ถ้าอยู่ในกล่องแคบๆอับๆแบบนี้นานๆแล้วก็ ต่อให้ไม่ใช่ผู้สืบทอดตระกูลเมนโดก็เถอะ มีสิทธิ์เป็นโรคกลัวที่แคบกับที่มืดได้เลยนะเนี่ย
ยังไงก็เถอะสั่งเครื่องดื่มแล้วเริ่มดวลกันสักทีเถอะนะ อยากดื่มอะไรไหมล่ะอ๋อถ้าแค่แก้วเดียวแล้วก็ฉันเลี้ยงก็ได้นะ โอเคมะ
เบ่งได้ไรมากสิ้นดีเลยน้อง
งั้นชาเขียวชีอุนกับฟลูกลาสสไลซ์กับเปลลิกอแล้วกัน
อ่ะมันมีได้ยังไงกันนะ
ยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่เหมือนจะมาร้องคาราโอเกะกันแฮะ เอาไงดีครับคุณมาเรีย
เออเออ
คุณมาเรียครับ
เอ๊ะขอโทษค่ะ
ยังไงก็เช่าห้องนี้ก่อนแล้วกันครับ เข้าไปกันเถอะ
นั่นสินะคะ
ว่าแต่ว่าทำไมคุณนิชิซาวะถึงได้พาคุณหนูมาที่นี่นะ
ฮายาเตะคุงฮายาเตะคุง
ครับ
เครื่องนี้มันอะไรเหรอคะ
มันมีไว้เลือกเพลงที่ต้องการนะครับ นี่ไงครับกดอย่างนี้
เอ๊ะเขาใช้กันแบบนี้เองเหรอคะแหมยอดเลย ปรับระดับเสียงได้ด้วยเหรอคะเนี่ย หาจากเล่มนี้ก็ได้สินะคะ ว้าว หนาตึกเลย
ไหนๆก็อุตส่าห์มาจะลองร้องไหมครับ
เอ๊ะ พูดอะไรกันคะฮายาเตะคุงไม่ไหวแล้วค่ะ ฉันไม่เคยฟังเพลงตามกระแสเลยนะคะ แล้วก็เป็นห่วงนากิด้วยนะคะ
ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ห้องของพวกคุณหนูน่ะ มองจากตรงนี้ก็เห็น และอีกอย่างอยากลองฟังเพลงของคุณมาเรียด้วยนะครับ
แล้วกัน ถ้าฮายาเตะคุงร้องนำก่อนแล้วก็จะยอมร้องสักเพลงค่ะ
เอ๋ เข้าใจแล้วครับ งั้นผมจะร้องก่อนแล้วกันนะครับ
気ままに
เย้
เออ
เอาล่ะแล้วคะแนนจะได้เท่าไหร่ เต้นเต้น35 คะแนน
ดอยจริงๆกลับบ้านไป
ก็น่าอยู่ล็อกเสียงออกทะเลสักขนาดนั้น
นี่งั้นต่อไปก็ตาเธอบ้างสิ
เออ
ฮะเด็กที่เพิ่งร้องคาราโอเกะครั้งแรกจะไปร้องเก่งได้ยังไงกันเมื่อกี้นี้แค่ร้องแบบปล่อยๆนะถ้าเอาจริงแล้วก็ยังไงฉันก็ชนะคอยดูนะฮายาเตะคุงฉันจะช่วยเธอด้วยเพลงของฉันนี่แหละคอยดูสิ ฮะ อะไรเนี่ย ออร่าระยิบระยับนี่มันอะไรกันนะ ทำไมฉันเห็นเด็กคนนี้เป็นสกิชิมะดาริจังเลยล่ะแต่ว่าเด็กคนนี้เก่งเป็นบ้าเลยละสิ
ของมันแหงอยู่แล้ว เพราะเธอฝึกเรียนร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆ ในโปรแกรมเรียนของเธอก็ต้องมีอาจารย์ฝีมือดีมาสอนการออกเสียงกับวิธีร้องให้อยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนว่ามัน of course หลายๆคนอาจลืมไปแล้ว แต่นากิคือ hyper คุณหนู ถึงจะเพิ่งเคยร้องคาราโอเกะแต่ไม่มีทางแพ้สาวน้อยม.ปลายธรรมดาธรรมดาอยู่แล้วล่ะเด้อ
ที่ร้องตะกี้นี้ใจแอนหรือเปล่าฟ้า
เป็นไงรู้ผลแล้วสินะ
ยังหรอกของจริงมาต่อจากนี้ต่างหากเพลงคือความรักใครจะยอมแพ้กันล่ะ
น่าสนุกนี่งั้นฉันจะซ้ำให้เละตุ้มเป๊ะเลย
มันต้องเจอเพลงนี้เพลงนี้
การดวลของทั้งสองเริ่มดุเดือดขึ้นทุกขณะ
เข้ามาเลย
ได้เลยเอาละนะ
และยังดำเนินต่อไปจนดึกจนกระทั่ง
พอร้องหลายๆเพลงแล้วมันโล่งดีแฮะ
โถ่สุดท้ายก็แพ้หยาบเลยเนี่ย
อ๋อค่าห้องน่ะจะใช้บัตรฉันหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ต้องหรอกอยากแค่นี้ฉันก็เลี้ยงได้นะไม่อยากเป็นหนี้คู่ปรับหรอกนะจะบอกให้
คู่ปรับเหรอคำว่าคู่ปรับเนี่ยเขาใช้กันในกรณีที่ระดับของทั้งสองคนสูสีกันไม่ใช่เหรอฮะ
คุณหนูครับพวกเรามารับแล้วครับ
ขอบใจนะยังรู้อีกนะว่าอยู่ที่นี่
พ่อบ้านของคุณหนูติดต่อมานะครับ
จากฮายาเตะเหรองั้นเหรอ ไปก่อนนะแฮมสเตอร์
รอเดี๋ยวก่อนสิคราวหน้าเรามาดวลกันแบบอื่นบ้างนะ
<laughs> จะมาเมื่อไหร่ก็เชิญเลยจะตอบกลับให้หงายอีกทีก็ยังได้เลย เอาล่ะ รีบๆกลับบ้านไปเล่นเกมกับฮายาเตะดีกว่า หยุดฤดูร้อนเพิ่งจะเริ่มเองนี่นา
แต่เมดกับพ่อบ้านในตอนนั้นน่ะเหรอ
คุณมาเรียครับช่วยพอก่อนเถอะ
ก็ยังร้องไม่เลิกและปิดเทอมฤดูร้อนวันแรกก็จบลง
พรุ่งนี้จะเล่นอะไรกันดีล่ะ
นี่พวกเธอน่ะอย่าบอกนะว่าจะมายึดที่นี่อะฮะ
แต่ก็ได้ enjoy กันทั่วหน้า เอ้าแล้วอีกคนนึงล่ะ
เรื่องความประทับใจในหนังสือกับสอบอังกฤษเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
ยังมีคนหนึ่งที่ทำตัวเป็นนักเรียนดีเด่นเด็กดีทุกคนก็วางแผนเรื่องการบ้านให้ดีนะคราวหน้าเราจะซัดกับการจำกัดความสูงครับ
泣いた心の方に風が吹き抜けてた気持ち揺れる。そして Look my way ずっと君がいるならいいか、それも悪くはない。 So I go together。天気予報なんてない、全部気分次第、何も心配ない、任せて自由自在。蹴り上げた靴に二人絶対晴れる。結果は抜けのなせ、もう一度やり直したまにはかけてみよう。ねえ君に委ねてみたい。さっそうと駆け抜けて To fly 晴れ間が見える The sky 信じてたよ。そして Make my way そっと差し出す君の手で無敵になれるから So I go together。星が綺麗だ、明日も晴れるさ。
อิซึมิกับ เครือข่ายพ่อบ้าน สวัสดีค่ะสังิโนมิยะอิซึมิค่ะ คราวนี้มาไม่ทันเปิดกล้องก็จริงนะ แต่ก็ได้หน้าที่ในส่วนนี้แทนนะคะ เอ๊ะจะเริ่มคุยจากตรงไหนดีก่อนนะคะเนี่ย เอ๊ะ พูดถึงเพลงนี้อย่างนั้นเหรอคะ คือว่าเพลงนี้นะ
นี่อิซุมิถ้าพูดอะไรเอื่อยเฉอยแบบนั้นน่ะเดี๋ยวเวลาก็หมดแล้ว
นากิ
ชื่อบ้าๆนี่ไม่ค่อยเหมาะเลยแฮะ
เอ๊ะอะไรครับ จะจับผมแต่งหญิงอีกแล้วเหรอ
ลาวแค่คิดว่าจะไปสวนสนุกทั้งทีไม่น่าใส่ชุดนี้นะ
สวนสนุกเหรอ
ด้วยรักที่ถือกำเนิดใหม่นี่เจ้าพ่อบ้านเงินกู้ตูดหมึกนั่นก็ไม่อยู่ในสายตาหรอก
เดี๋ยวเถอะหุ่นยนต์ตรงนั้นน่ะเธอจะเป็น spy มาจากไหนน่ะ
คุณมาคิมุระแม้แต่คุณก็ทิ้งผมอย่างนั้นหรอกเหรอ
ตอนหน้าพ่อบ้านประจันบ้าน คุณปีเตอร์ก็ชอบทำให้ลำบากซะจริง
หุ่นยนต์ตัวนั้นเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย
พลังแห่งคุณธรรมจะชักนำสลาตันไงล่ะ